สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และสมาชิก เพื่อนในกลุ่มชาวริว เอฟ ซี พี่น้องทั่วทิศทั่วไทย พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ พี่น้องชาวไทยทั่วโลก ทุกทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอช่องพ่อครูค้ำคูนพารวย ในรูปแบบแนวทางของหวยฮานอยเด็ดๆวันนี้กลับมาพบกับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงข้อมูลมาเป็นระยะเวลาหลายวันนะครับ เพราะว่าภารกิจในงาน ส่วนตัวที่ทำอยู่นั้น งานเยอะครับ ช่วงหลังมา นี้ก็เริ่มจะ พอ ปรับทิศทางเข้าที่เข้าทางได้นะครับ อีกสองวันก็จะปรับทิศทางลง ช่วงกะกลางคืนกะดึกอีกแล้วนะครับ จึงมีการเตรียม สถานที่ทำงานใหม่นะครับ เตรียมย้าย อุปกรณ์สิ่งของมาลงในกะดึกเพื่อจะทำ แนวทาง คลิปวิดีโอ ลงสู่ช่อง ป้อนข้อมูลให้สมาชิกที่เคยติดติดตามช่องนะครับ จะได้ ติดตามข้อมูลได้อย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปวิดีโอของช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยวันนี้จะพา สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านมาอ่านคำเตือนก่อนครับ อ่านคำเตือนประจำช่องก่อนนะครับ เพื่อทำตาม กฎของ YouTube นะครับ ซึ่งก็ต้องมีคำเตือนและคำอธิบายใน แนวทางที่ทำ คลิปวิดีโอลงสู่ช่องนะครับ คำเตือนนะครับคำเตือนคลิปวิดีโอนี้ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลให้ สมาชิกทุกท่านนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ข้อมูลนี้เป็นการคำนวณ ไว้ล่วงหน้าเพื่อให้ทุกท่านนำข้อมูลไปเปรียบเทียบกับผลรางวัลที่จะประกาศผล ว่าจะตรงตามกันกับข้อมูลที่เราทำไว้ และวางไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้รับชม ตรงตามกันหรือไม่นะครับ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดรับชมเพื่อความสาระและบันเทิงเท่านั้นนะครับ และโปรดใช้ วิจารณญาณในการ รับชมและก่อนที่ท่านจะตัดสินใจในทุกๆครั้งนะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากช่องพ่อครูค้ำคูนพารวย แชลแนล นะครับโลโก้และตรายี่ห้อของ พ่อใหญ่ค้ำคูนพารวยนะครับมีรูปผู้ชายร่างท้วม ใส่สร้อย คอ เลี่ยมทองเต็มคอนะครับสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งมั่งมีนะครับแห่งความร่ำรวยนะครับเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ จะเป็นอยู่ในเบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์แรก ไม่ใช้แล้วนะครับเบอร์แรกไม่ใช้ที่ลง เบอร์ที่สองนะครับไม่ใช้นะครับที่ลงท้ายด้วย แปดหกเก้านะครับศูนย์หกหนึ่งสองหกห้า สี่แปดหกเก้านั้นไม่ใช้แล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูแนวทางของหวยฮานอยเด็ดๆวันนี้นะครับ ช่องพ่อครูค้ำคูนพารวย แชลแนล นี่คือโลโก้และตรายี่ห้อและยี่ห้อ ของช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยนะครับ ประทับตาและ จำตายางไว้เป็น โลโก้ประจำช่องนะครับ เพื่อการลอกเลียนแบบและนำข้อมูลไป ใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตนั้น เพื่อ กันความพลาด นะครับ นี่คือโลโก้และตราสัญลักษณ์ของทางช่องนะครับวันนี้ หวยฮานอยเด็ดๆในรอบต่างๆก็จะให้ทุกท่าน ตามแนวทางตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับรอบฮานอยฮานอยรอบ ฮานอยรอบเฉพาะกิจเลยนะครับตั้งแต่รอบ บ่ายสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ เริ่มรอบแรกเลยนะครับ ให้เริ่มตั้งแต่รอบแรกเลยบ่ายสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ คือหวยฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ต่อมาก็รอบฮานอยพิเศษนะครับ ให้ตาม แนวทางในช่อง ให้ครบทุกช่องให้ให้ครบทุกรอบนะครับ เพราะว่า ทางช่องเราก็ไม่ทราบว่ามันจะไปออกตรงตรงกับรอบไหนนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่วางให้ไว้คือ อ่า ผลจากหวยผลจากการคำนวณ ที่ทำจากสูตร ล้วนๆนะครับไม่ได้ ด้นเดาใดๆโดยทั้งสิ้นนะครับเราทำตามหลักสูตรของเรานะครับ นี่คือข้อมูลและแนวทางของหวยฮานอยเด็ดๆทั้งสี่รอบวันนี้นะครับ ฝากช่อง ไว้ให้ติดตามด้วยนะครับถ้าท่านใดมีความสนใจในข้อมูลก็ ข้อมูลเดิมๆมีให้ ศึกษาข้อมูลอยู่นะครับว่า ข้อมูลของช่องของเรานั้น แนวทางที่เคยลงให้ไว้ นะครับมีสถิติให้ดูนะครับคลิปเก่าๆมีสถิติให้ดูนะครับมาดูวันนี้นะครับ รอบฮานอยเฉพาะกิจนี้ พ่อครูจะวางตัววิ่งรูดให้ที่ เฉพาะกิจวางวิ่งรูดไว้ที่ เจ็ดกับหกนะครับ วางรูดไว้ที่เจ็ดกับหก นะครับ ให้นำหกเป็นตัวรูดนะครับ รูดรูดหกนะครับรูดหกเน้นที่รูดหกนะครับ ส่วนฮานอยรอบพิเศษ พ่อครูจะวาง ตัววิ่งรูดให้ที่ ห้า กับหนึ่งนะครับห้ากับหนึ่งนี้ พ่อครูจะ ให้เน้นที่ห้าเป็นตัวรูดนะครับ รูดห้านะครับ รูดห้า เป็นตัวเน้นนะครับ ฝั่งนี้ฮานอยเฉพาะกิจให้เน้นเป็นหกเป็นตัววิ่งรูดนะครับ มาดูรอบฮานอยรอบปกตินะครับ ฮานอยรอบปกติ จะวางตัววิ่งรูดไว้ที่ วิ่งรูดไว้ที่ หก หกกับหนึ่งนะครับ วางวิ่งรูดไว้ที่หกกับหนึ่งโดยจะให้เน้น ตัววิ่งรูดในรอบ ฮานอยรอบ ฮานอยรอบปกตินี้ให้เน้นที่ตัว ให้เน้นที่หกนะครับ รูด จะรูดหรือวิ่งให้เน้นที่หกนะครับถ้าวิ่งก็ต้องวิ่งบนนะครับถ้า สมาชิกรูดเสร็จแล้วก็มานำเป็นวิ่งบนไว้นะครับวิ่งบนกันบนไว้เผื่อ กันว่าจะมาหลักร้อยนะครับ นี่คือสูตรและวิธีการ เล่นนะครับต่อมาจะ วางรอบ วี ไอ พี ให้รอบ วี ไอ พี นี้จะวางตัววิ่งรูดให้ที่เลข วี ไอ พี หนึ่ง กับแปดนะครับ วี ไอ พี นี้จะวางวิ่งรูดให้ที่หนึ่งและแปดนะครับ สองตัวบนสองตัวล่าง เดี๋ยวจะจับคู่ไล่เรียงให้นะครับเดี๋ยวเรามา เรามาดูตัวเลขเด่นของรอบ วี ไอ พี ว่าจะให้วิ่งรูดเน้นที่เลขอะไรนะครับเดี๋ยวพ่อครูดูแม่สูตรก่อนนะครับ ดูแม่สูตรก่อนว่า มีหนึ่ง แปดหก หนึ่ง ห้าหก หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งห้าหก วันนี้ หนึ่งน่าจะมาไหลยาวๆหรือเปล่านะครับ ให้เน้นตัวนี้ดีกว่านะครับ รูดแปดเลยนะครับรูดแปดเลยรอบ วี ไอ พี นะครับ ต่อมาก็มาดู วิธีการจับคู่เลขเด่นนะครับโดยพ่อครูจะวางเลขชุดเดียวนะครับวางเลขชุดเดียวให้ สมาชิกเลฟซีทุกท่านนำไปไล่ล่า ใน ทั้งสี่รอบวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยววางเลขวินก่อนนะครับวางเลขตัววิน เลขวินวันนี้ เลขวิน เลขวินต้องใช้ตัว เมจิกสีแดง วินหกตัว วันนี้ลองวินหกตัว ทุกวันทุกครั้งวาง เลขวินนี่แค่ห้าตัวนะวันนี้พ่อครูจะวางให้หกตัวนะครับ จะวางเลขวินให้ก็คือ หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้านะครับจับวินในคู่นี้เลยนะครับจับวินใน ในในชุดนี้เลยนะครับเคยเข้า อ่าสามตัวเมื่อวัน รอบสุดท้ายวันนั้น สุดท้ายวันนั้นลงให้วันที่ รอบสุดท้ายวันนั้นพ่อครูได้ลงให้วันที่ น่าจะเป็นวันที่สิบหรือเปล่า เข้าสามตัวนะครับวันนั้นคู่วินเข้าสามตัวนะครับ วันนี้ก็สามตัวจับจัดในชุดนี้เลยครับหลังจากที่พ่อครูได้วางเลขชุด จับคู่บนล่างนะครับ วันนี้จะจับคู่วางสองตัวบนสองตัวล่างจะวางให้ที่ ชุดแรกนะครับ สี่ห้า สี่หก สี่แปด สี่ศูนย์ สี่ศูนย์คู่สุดท้าย คู่สุดท้าย แปดศูนย์นะครับ ในนี้อาจจะออกเป็นตัวกลับได้นะครับ ในนี้อาจจะเป็นออกเป็นตัวกลับได้นะครับก็มาตรงบ้างมากลับบ้างนะครับ เป็นเรื่อง ที่เหนือความคาดเดานะครับ แปดศูนย์ สี่ห้าสี่หกสี่แปด สี่ศูนย์ แปดศูนย์ ชุดต่อมา ห้าหก ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าศูนย์แล้วก็ อาศัยไม้บรรทัดนะครับตัวหนังสือมัน เขียนไปแล้วมัน มันขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะครับ มันจะไม่มาเป็นแนวตรงนะครับเรา ขาดสมาธิในการเขียนนะครับไม่ ห้าหกห้าแปดห้าศูนย์ ห้าหกห้าแปดห้าศูนย์ หกแปด หกศูนย์นะครับนี่คือ ชุดสองตัวบนสองตัวล่างนะครับ ต่อมาเรามาดูชุด ชุดระวังกันหน่อยนะครับชุดระวังกันเอาไว้หน่อยนะครับก็คือชุดระวังนี้ก็คือ เป็นตัวเลขที่อยู่นอกสูตรนะครับแต่จับเข้ามาประกบในสูตรนะครับชุดระวังนี้มาบ่อยนะครับมาบ่อยแทบจะทุกวันนะครับ มาบ่อยแทบจะทุกทุกทุกวันเลยถ้าใครได้เคยติดตามก็จะก็จะทราบดีนะครับ ชุดระวังนี้ ชุดระวังนี้จะวางไว้ที่ หนึ่งสี่ เอา ไม่ใช่สิครับ ไม่ใช่ไม่ใช่หลักหนึ่ง หนึ่งสี่ เก้าแปดตัวนี้ตัวนี้มันมาจากเลขตัวกลับนะครับ เพราะครูได้ เขียนพลาดตัวแรกแล้วก็เลยกลับเป็นตัวเลขมันก็เลย จริงๆแล้วมันเป็นแปดเก้านะครับตัวนี้นะครับให้กลับไว้ด้วยนะครับ ระวังที่ สองแปดอีกชุดหนึ่ง ต่อมา ชุดสุดท้ายนะครับก็จะเป็น แปดเจ็ดนะครับนี่คือชุดระวังนะครับชุดระวังนี้มาบ่อยนะ มาบ่อยมากนะครับ แทบจะทุกวันนะครับเคยมานะครับ เพราะนั้นมัน อาจจะตัดทิ้งเลยไปก็ไม่ได้นะครับชุดระวังนี้เป็นเป็นตัวเลข ขออภัย เสียงจามนิดหน่อยนะครับเป็น หวัดแห้ง สภาวะอากาศ เปลี่ยนนะครับ ต่อมาชุดสามตัวนี่ ไปไหนล่ะ อ่าจะมี พ่อครูจะวางให้แค่สองชุดนะครับสามตัวโต๊ดนะครับ อ่า สามตัวโต๊ด ห้าแปดเก้าเป็นชุดนี้ครับ ห้าแปดเก้า แล้วก็ สองหกแปด จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้มันสลับกันนะครับ สองแปดแล้วก็หกแปดนะครับ เลขในนี้มันจับจับไล่เรียงกัน ทุกทุกคู่มันจะได้ สองหก สองแปด แปดหก แปดสอง นะครับมันจะได้มาแบบสามขา สองหก สองแปด สองหก หกแปด นะครับมันจะได้สามขานะครับ เพราะนั้นก็เลยจับไล่คู่ออกมาได้เป็นคู่โต๊ดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการวางตัวเลขเด่นในชุดนะครับจะวางเลขเด่นในชุดวันนี้ก็จะวางให้เป็นเลขเด่นเน้น ชุดเน้นที่ ห้าแปด หกแปด ให้นำไปปัก ไว้ตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับเลขในชุดนี้นะครับถ้าออกชุดไหนก็ตัด ตัดมันจะได้ประหยัดลดต้นทุนลงไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาก็มาดูตัวเน้นในชุดระวังนะครับ ชุดระวัง ให้กลับตัวไว้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเก้าแปดแปดเก้านะครับ แล้วก็ สองแปดนะครับ ในนี้ก็เด่นเหมือนกันนะครับแต่ สู้เด่นในชุดที่พ่อครูได้ ตีกรอบวาง ให้ในนี้ นะครับมันจะมาสู้กับชุดที่เราตีกรอบให้ไม่ได้นะครับส่วนในชุดนี้มีสิทธิ์ออกได้ทุกตัวนะครับในทุกๆรอบนะครับ ให้ตัดไปตั้งแต่รอบแรกลงไปนะครับถ้ารอบฮานอยเฉพาะกิจ รูดหกนะครับก็มาเน้นชุดตัวที่ติดหกนะครับ ฮานอยพิเศษรูดที่ห้าก็มา ไล่ตัวที่ติดห้านะครับเน้นตัวที่ติดห้านะครับรูดหก ในรอบปกติก็มี หกแปดนะครับเป็นตัวที่ชุดเด่นนะครับเป็นตัวที่เด่นนะครับ ชุดพระเอกนี่เลยนะครับวางให้ตัวนี้นะครับชุดพิเศษวางเด่นให้นะครับ สำหรับวันนี้ข้อมูลของหวยฮานอยเด็ดๆก็มา อ่า สิ้นสุดลงแล้วนะครับสำหรับในรอบฮานอย เด็ดๆทั้งสี่รอบวันนี้ก็ให้สมาชิกเลขสี่ทุกท่านนำข้อมูลไปใช้ และก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการถูกสองตัวสามตัวให้ได้เลยนะครับให้ด้วยกันทุกคนนะครับ ลุ้นสามตัวแตกให้ได้กันทุกคนเลยนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ ให้ สมาชิกเลขสี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องพ่อครูค้ำคูนพารวย ในวันนี้จงมีแต่ความโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยหวยหวยเอ้ยรวยรวยเฮงเฮงขออภัยนะครับ เฮงเฮงปังปัง หมันหมานสองตัวแตกสามตัวแตกกันทุกคนทุกท่านนะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยนะครับรับชมคลิปจบแล้วขอกำลังแรงใจจากทุกท่านด้วยกัน ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แก่พ่อครูเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ และเป็น การสะสมเวลาในการรับชม ของช่อง YouTube นะครับที่พ่อครูได้ทำการเปิดการ สร้างรายได้จากการ ทำช่อง YouTube อยู่นะครับซึ่งก็ มีโอกาส เป็นไปได้ก็ คงจะล้นอีกระยะยาวนานนะครับตอนนี้สมาชิกที่ติดตามช่องก็ มียังไม่ถึงขั้นมาตรฐานนะครับยังอยู่ที่ หนึ่งพัน คนเศษๆเท่านั้นเองนะครับ พ่อครูหวังใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า อนาคตข้างหน้า ต่อไป สมาชิกหลายๆท่านก็คงจะ เข้ามาชื่นชอบและ รับข้อมูลรับชม ช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยให้เด่นให้ดังเหมือนกับช่องอื่นช่องใด นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอทิ้งท้ายด้วยการ อวยพรให้สมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่าน จงมีแต่ความโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆหมานๆกันทุกคนทุกท่านนะครับสองตัวแตกสามตัวแตกกันให้ได้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ โชคดีและสวัสดีครับจากพ่อครูค้ำคูนพารวย แชลแนล